เงินสมทบ60เดือนสุดท้าย1 1 7 0บาทนะครับจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไรนะครับคลิปนี้จะพาท่านไปคำนวณกันครับสูตรการคำนวณของประกันสังคมนะครับสามารถใช้ได้นะครับกับทุกเงินเดือนกับทุกไม่ว่าคุณจะเงินเดือนเท่าไรนะครับเงินสมทบเท่าไรนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับสามารถใช้สูตรนี้ เอาไปคำนวณเองได้ตามสบายนะครับซึ่งเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยมันมาจากการเอาเงินสมทบนะครับช่วง60เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับมาบวกกันแล้วหารด้วย60ก็เท่ากับ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะติ้งต่างตัวอย่างคือ1 1ึ่บบาทนะครับ เราไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับก่อนจะไปถึงการคำนวณเราต้องทราบกันก่อนว่าเงินสมทบประกันสังคมเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่31ธันวาคม2541เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักง,งานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินชลาภาพนะครับแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชลาภาพไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญ ก็ต้องมีการนําส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่31ววธันวาคม2541เป็นต้นไปนะครับซึ่งมันก็อยู่ช่วงต้นปี42นะถ้าลบกันก็ประมาณ24ปีนั่นเองเงินบํานาญชราภาพที่เราพูดถึงกันเนี่ยคือเงินนะครับกรณีชราภาพที่เราสมทบครบ180เดือนขึ้นไปนะครับเราจะได้ ร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้เป็นตนสิ้นสุดลงนะครับจะได้เป็นบำนาญชราภาพซึ่งหากมีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนั่นเองยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น นะครับมาดูตัวอย่างการคำนวณน,นะครับตัวอย่างแรกนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคม35ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย1 1 7 7 0บาทนะครับวิธีการคิดจะคิดอย่างไรนะครับส่วนเกินจาก180เดือนวิธีการคิดคือเอา จำนวนเงินสมทบเนี่ยแหละนะครับเอ่จำนวนปีที่เราสมทบตั้งแล้วก็ลบด้วย15ก็เท่ากับ20ปีส่วนที่เกินมาส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหนนะส่วนที่เกินมานะครับ1.5ูณ20ปีเท่ากับ30%นี่คือ30%ที่จะได้เพิ่มจากเดิมนะครับของเดิม20%บนะบวก30เป็น50% 50%ของ1170บาทนะครับเท่ากับ5,085บาท เป็นเงินบำนาญที่จใจคุณไปตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคม30ปีจำนวน1 1 7 0บาทนะครับ30ลบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกิน1.5คูณ15เท่ากับ22.5ซที่ได้เพิ่ม20เดิมบวก22.5ที่ได้เพิ่มเป็น42.5 42.5ของ11,170บาทนะครับ เท่ากับ4,322บาทเป็นเงินบำนาญที่จ้คุณตลอดชีวิตนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคม25ปีจำนวน1 1 7 0บาทนะครับส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้25ลบ15เท่ากับ10ปีส่วนเกินมานะครับสู่คำนวณ1.5คูณ10เท่ากับ15ที่ได้เพิ่ม 20%เดิมบวก15%ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น35% 35%ของ1 1 7 0บาทนะครับเท่ากับ3,560บาทเป็นเงินบํานาญที่ใจคุณไปตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจํานวน1 1 7 0บาทนะครับส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้20ลบ15เท่ากับ5ปีที่ส่วนเกินมานะครับ สูคคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5ที่ได้เพิ่ม20เดิมบวก7.5ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น27.5 27.5ของ1170บาทนะครับเท่ากับ2,1797บาทเป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิตต,ตัวอย่างสุดท้ายนะครับทำงานส่งประกันสังคมมานะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปี จำนวน1 1ึ่บาทนะครับก็ใช้20%อร์ได้เลย20%ของ1170บาทเท่ากับ2อ3 4บาทเป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนะครับอ่านี่คือตารางในกรณีที่ส่งจำนวนส่งเงินสมทบนะครับจำนวนปีอื่นๆบ้างล่ะ จะได้บํานาญเท่าไหร่นะครับซึ่งบํานาญนี้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับก็จะได้ไปตลอดชีวิตเลยจนกว่าคุณอาจจะเสียชีวิตพอเสียชีวิตปุ๊บทายาทนะครับก็จะได้รับนะครับเป็นบําเหน็จหรือเงินก้อนนะครับของคุณนะต่อด้วยนะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะได้ไม่คุ้มนะครับผมบอกเลยว่า ทำประกันสังคมยังไงมันก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับทั้งการรักษาพยาบาลเอ่ยนะครับทั้งเรื่องบํานาญประกันสังคมเอ่ยเรื่องอเลี้ยงดูบุตรนะครับเลี้ยงดูบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนครบ6ปีนะครับแล้วก็ว่างงานอีกนะคุณว่างงานปุ๊บคุณก็ได้รับค่าชดเชยนะครับผมบอกเลยว่าสิทธิประกันสังคมดีแน่นอนนะครับแล้วเป็นหลักประกันนะครับหนึ่งในหลักประกันมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนั่นแหละครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิทประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชลาภาพบำเน็จบำนานนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา39เนะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e s e l l Service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิทประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักง,งานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยข้อดบุตรสงเคราะห์บุตรทุกผลลภาก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับหรือแม้กระทั่งประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคอดบุตรนะครับก็จะมีฝากคันตามเกณฑ์ค่าคอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบริก ประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบริกว่างงานในปี65นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชลาภาพมาตรา3339ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบําเหน็จชลาภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่เพลย์ลิสต์นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่เพลย์ลิสต์นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่เพลย์ลิสต์ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ